I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่เกิดสถิติไม่น่าจดจำในยุคของเอริกเทนฮากอีกแล้วนะครับ หลังเกมพ่ายคาบ้านให้กับอาร์เซนอลทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ไปแล้วถึง สิบสี่ เกม ในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลเดียว ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับ และแพ้ไปแล้วถึง สิบเก้า เกมรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ นับว่าเป็นสถิติที่เลวร้ายที่สุดซึ่งทำให้โอลด์แทฟฟอร์ดไม่ใช่สุสานนะครับ แมนยูสู้ไม่ไหวอาร์เซนอลยิงดับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ลุ้นนัดสุดท้ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยในเกมนี้คาเซมิโร่พลาดนะครับไม่เช็คล้ำหน้านำไปสู่ลูกยิงประตูเดียวของเกมจากทอสซานะครับก่อนที่สุดท้ายแล้วปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพยายามสู้ยิงคืนแต่ไม่ได้นะครับแพ้อาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้ากลับไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งนะครับแต่แข่งมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้โดยในเกมนี้ถ้าเอาตามตรงนะครับมันก็คงไม่ถือว่าพลิกล็อกเท่าไหร่นะเนื่องจากแอดมินเชื่อว่าแฟนปีศาจแดงอย่างเราเราทำใจเอาไว้ล่วงหน้ากันอยู่แล้วแต่ก็อดหวังเล็กๆไม่ได้นะครับว่าในเกมนี้ทีมของพวกเราจะสามารถกำชัยเหนือไอ้ปืนโตได้บวกกับสร้างดราม่าให้เกิดขึ้นกับการลุ้นแชมป์ด้วยแต่พอช่วงสามทุ่มครึ่งนะครับรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงออกมายิ่งกระชากอารมณ์ให้แฟนปีศาจแดงดำดิ่งตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกมเลยด้วยซ้ำนะครับแอดมินว่าเมื่อบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมไม่สามารถผ่านความฟิตลงสนามได้ในเกมนี้รวมไปถึงมาคัสแรชฟอร์ดดาวยิงทีมชาติอังกฤษที่ไม่มีส่วนร่วมในเกมนี้เช่นเดียวกันแต่ในเกมนี้ภาพได้จับไปที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสกับอองโตนี่มักซิยาลนะครับได้เข้ามาให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมอยู่ข้างสนามซึ่งเอาตรงๆนะครับถึงแอดมินจะบ่นด่ามาคัสแรชฟอร์ดเยอะแต่ในเกมนี้แอดมินอยากให้แรชฟอร์ดลงสนามนะครับเพราะแรชฟอร์ดนี่แหละตัวยิงอาร์เซนอลเลยก็ว่าได้โดยก่อนเกมเริ่มต้นนะครับแอดมินได้เข้ามาดูคอมเมนต์ของแฟนปีศาจแดงก่อนเริ่มต้นเกมต้องบอกเลยนะครับว่าแทบจะไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดประมาณว่านอนเถอะน่าจะยับอะไรประมาณนี้นะครับแต่พอเริ่มต้นเกมถือว่าผิดคาดนะครับทีมปีศาจแดงของเราที่ส่งอามัดดิยัลโลลงเป็นตัวจริงในรอบสามปีถือว่าทำผลงานได้ไม่เร็วนะครับสำหรับอามากล้าเล่นกระชากใส่แนวรับของอาร์เซนอลได้ดีนะครับแต่จังหวะสุดท้ายขาดขาดเกินเกินแล้วก็เสียบอลนะครับยังไม่มีโอกาสส่องทำประตูแต่ความมุ่งมั่นถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับอามัดดิยัลโล เสียดายนะครับบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าไม่สามารถเล่นต่อได้ในช่วงครึ่งหลังและต้องตามอาการบาดเจ็บด้วยนะครับว่าหนักแค่ไหนจะต้องพักนานแค่ไหนด้วยสำหรับอามัดดิยัลโลดูแล้วน่าจะมีอนาคตกว่าแอนโทนีด้วยซ้ำนะครับซึ่งน่าให้โอกาสอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าเพราะส่วนตัวแอดมินมองว่าถือว่าเป็นอะไรชั้นดีนะครับดูมีแววกว่าฟาคุนโดเปยิสตี้ด้วยซ้ำส่วนอีกหนึ่งคนนะครับที่เล่นดีมากในเกมนี้ก็คือโซฟิยานอัมลาบาตเกมนี้ถือว่าเล่นได้ดีมากที่สุดนะครับสำหรับอัมลาบัตนับตั้งแต่ยืมตัวมาจากฟิออเรนติน่าก็ว่าได้แต่ก็เล่นไม่ครบ เก้าสิบ นาทีนะครับถูกเปลี่ยนตัวให้คริสเตียนอิลิกเซนลงมาแทนในช่วงท้ายแต่ในเกมนี้ทีมปีศาจแดงของเราถือว่าเสียประตูง่ายนะครับในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด อาร์เซนอลทะยานออกนำได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยไคฮาแวกเก็บบอลได้ในกรอบเขตโทษฝั่งขวาขยับจี้ดึงจังหวะปาดเข้ามาในกรอบหกหลานะครับให้เลฮันโดทอสซาโฉบมาชาร์จเผาขนตุงตะข่ายนะครับจังหวะนี้หมดสิทธิ์สำหรับอังเดโอนาน่าแต่ในเกมนี้โอนาน่าก็ถือว่าเซฟช่วยทีมอยู่หลายรอบเหมือนกันนะครับเพราะไม่เช่นนั้นทีมปีศาจแดงไม่แพ้ หนึ่งศูนย์ อย่างแน่นอนซึ่งในจังหวะที่ทีมเสียประตูนะครับทีมดันไลน์ล้ำหน้าขึ้นสูงแล้วแต่กลับกลายเป็นว่ากาเซมิโร่ยังวิ่งจ๊อกจ๊อกอยู่ใกล้กับโอนาน่าอยู่เลยซึ่งมุมหนึ่งก็เข้าใจการอัดลายดักล้ำหน้านะครับมันไม่ขาดเหมือนกองหลังแท้ๆเพราะคาเซมิโร่ต้องมาเล่นเซนเตอร์จำเป็นแต่เอาจริงๆแล้วถ้าคาเซมิโร่เล่นไม่ได้จริงๆควรเอากองหลังดาวรุ่งมายืนเล่นไปเลยแอดมินว่าน่าจะดีกว่านะครับอย่างน้อยการเล่นกองหลังมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ซึ่งในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับทีมปีศาจแดงก็ดูเหมือนพยายามเร่งเครื่องนะครับจากอเลฮันโดกานาโชเก็บบอลทางฝั่งซ้ายแหวกเข้ากรอบเขตโทษเปิดยัดเข้าในก็ยังไปติดเซฟของดาบิดลายาตะปบออกมาได้ทันนะครับซึ่งนอกจากจังหวะนี้แล้วทีมปีศาจแดงของเราก็แทบจะไม่มีโอกาสแล้วนะครับในการที่จะทำประตูตีเสมอโดยครึ่งหลังทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มนะครับจบกันไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลเก็บสามคะแนนสำคัญได้สำหรับอเลฮันโดกานาโชพอได้กลับมาเล่นทางฝั่งซ้ายที่เจ้าตัวถนัดนะครับมีใครคิดเหมือนแอดมินไหมว่าสภาพนี้ไม่ต่างจากมาคัสแรดฟอร์ดแต่ก็ต่างกันตรงที่ความมุ่งมั่นตั้งใจยังเต็มร้อยควรที่จะรีบเปลี่ยนทัศนคติการเล่นโดยด่วนนะครับสำหรับอเลฮันโดกานาโชก่อนที่จะถลำลึกแบบมาคัสแรดฟอร์ดซึ่งจากการแพ้ในเกมนี้นะครับนับตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะบ๊วยของพรีเมียร์ลีกได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นรวมทุกรายการหลังจบเกมนะครับเอริกเทนฮากได้ออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมแย้มว่าในเกมนี้เจ้าตัวพอใจฟอร์มของลูกทีมแม้พ่ายทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลเราเจอกับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในลีกการแข่งขันมันสูงมากจริงๆในเกมนี้และคุณคงเห็นแล้วว่าเราเล่นในระดับเดียวกับพวกเขาตลอดทั้งเกมแม้ว่าพวกเราจะขาดผู้เล่นตัวจริงไปถึงเจ็ดคนแต่เราก็ยังอยู่ในเกมและเกือบได้ผลการแข่งขันที่ดี เอริกเทนฮากพูดถึงการที่ยังไม่รีบร้อนให้นักเตะคืนสนามเราจำเป็นต้อง save ตัวเองเพราะรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพนั้นใกล้เข้ามาแล้วเราไม่สามารถเสี่ยงที่จะใช้นักเตะเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บได้แต่บางครั้งเราต้องมีสติและใช้หลักการเข้ามาช่วยในการตัดสินใจเอริกเทนฮากกล่าวต่อประเด็นดังกล่าวนะครับความลับไม่มีในโลกอดีตแข้งลิเวอร์พูลเปิดชื่อกุนซือใหม่แมนยูล่าสุดนะครับเจสันแมคเคเทียอดีตดาวเตะทีมลิเวอร์พูลได้ออกมาเผยชื่อนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นหน้าออกมาแล้วหลังเจ้าตัวได้มีโอกาสพูดคุยกับขุนพลทีมปีศาจแดงชุดปัจจุบันซึ่งได้ออกมายืนยันว่าเอริกเทนฮากจะไม่ได้ทำหน้าที่ต่อไปในฤดูกาลหน้าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวจ่อปลดผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเชื่อกันว่ากุนซือชาวดัตช์จะตกเก้าอี้นะครับหลังจากจบเกม เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนื่องจากเท่าที่ผ่านมาผู้บริหารสโมสรชุดใหม่ของสโมสรปีศาจแดงไม่เคยออกลงการันตีอนาคตของเขาผ่านสื่อเลยแม้แต่ครั้งเดียวแม้ว่านายใหญ่สกินเฮดมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมนะครับว่าจะได้ทำงานต่อไปในซีซั่นหน้าก็ตามกันนั้นก็ดีนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมแมคเคเทียอดีตกองกลางทีมชาติไอร์แลนด์ของสโมสรลิเวอร์พูลได้ออกมาเผยว่าตัวเขาได้คุยกับนักเตะปีศาจแดงรายหนึ่งในชุดปัจจุบันและรู้มาว่าทีมดังของโอลด์แทฟฟอร์ดจะแต่งตั้งใครเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในซีซั่นหน้าผมได้พูดคุยกับเขาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผมเจอกับเขาเพราะผมรายงานสดอยู่หน้าพื้นที่ดังนั้นเราจึงคุยกันและผมถามเขาถึงเรื่องราวหลังจบซีซั่นและสิ่งที่เขาคิดแมคเคเทียเผยกับ บี อิน สปอร์ตหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดหลังอาร์เซนอลบุกมาทำผลงานได้ตามเป้านะครับรักษาสกอร์จากครึ่งแรกบุกเฉือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูโทนของเลฮันโดทอสซาซัดพาทีมตบปีศาจแดงทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนในฤดูกาลนี้โดยเขาบอกกับผมว่าไม่มีแนวโน้มว่าผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากจะได้อยู่ต่ออันที่จริงเราคุยกันถึงชื่อของหลายรายและคนที่เขาคิดว่าเหมาะสมที่สุดจากนั้นริชาร์ดคีพิธีกรรายการได้สอบถามว่าเขามีปฏิกิริยายังไงเมื่อคุณเอ่ยชื่อโทมัสทูเคิลเขายิ้มแต่มันไม่ใช่ชื่อนั้นแมคเคเทียตอบคีถามต่อว่ามูรินโญ่หรือและหลังจากนั้นแมคเคเทียตอบว่าไม่และคีได้เอ่ยชื่อว่าแกเรตเซาเกตลาถึงตรงนี้นะครับแมคเคเทียได้พยักหน้าและเอ่ยว่าใช่ชื่อนี้แหละนักเตะคาดว่าอย่างนั้นที่ชื่อของผู้จัดการทีมตกเป็นข่าวและพวกเขารู้อย่างชัดเจ น มันทำให้ผมรู้สึกว่าทุกอย่างลงตัวแล้ว มันเรียบร้อยแล้วในเวลานี้สำหรับกุนซือคนต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Let's go. If you're ready, let me know. Let me know. Let me know. If you're ready, let me know.